ก็วันนี้พามาชมสถานการณ์น้ำเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ระดับน้ำปล่อยสูงมากครับน้ำเหนือมาเยอะ นี่ครับ คนก็ มาดูน้ำกันเยอะแยะ นี่ครับระดับน้ำหน้าเขื่อน ท้ายเขื่อนนะครับ ตอนนี้ระบายน้ำนะครับ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำเหนือเขื่อนนะครับ ผัก ตบชวาก็ยังเยอะอยู่ครับ โอ้โหดูไหลดูไหลนะครับ นี่ครับ สำนักงานชลประทานนะครับติดป้าย ป้ายเขียวนี่คือ สีเขียวนี่คือปกตินะครับ ส่วนสีเหลืองนี่คือเฝ้าระวังสีแดงคือวิกฤตนะครับ ตอนนี้ ธงเหลืองนะครับ ธงเหลืองก็คือ อ่าเฝ้าระวังนะครับสถานการณ์น้ำ เอ่อตอนนี้นะครับระบายน้ำ สองพันห้าร้อย นะครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับมีชาวประมงครับมาหาปลา นี่ครับดูระบายน้ำครับ น้ำเหนือลงมาเยอะมากครับ ท้ายเขื่อนนะครับท้ายเขื่อนต้องเฝ้าระวังเลยนะครับตอนนี้โซนสัพยาเริ่มท่วมแล้วนะครับ โซนสัพยาเริ่มท่วมแล้วครับแถววัดมะปรางนะครับ น้ำล้นตลิ่งเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ มวลน้ำจากทางเหนือลงมาเยอะครับตอนนี้เตรียมรับน้ำจากสุโขทัยนะครับ สุโขทัยพิจิตรพิษโลกอะครับเพชรบูรณ์ก็มาครับ นี่ครับ สวาย โอ้ยปลาขึ้น
เอาขี่ไปแล้วแค่นี้
เปิดทุกบานครับ
ยกสุดไปยังไม่สุดเลยเนี่ยยังยกไม่สุดเลยเนี่ย
ไม่สุดไม่สุดเปิดแค่ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่มีแนวโน้มว่า จะ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ประมาณที่ ยี่สิบเก้า สามสิบนี่ครับว่าจะเปิด ระบายน้ำขึ้น เยอะกว่าเดิมนะครับตอนนี้ระบายที่ สองพันห้าร้อย นะครับ จังหวัด ที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับทางโซนสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองอยุธยานะครับ เตรียมรับนะครับ ระบายน้ำมากแล้วครับเยอะครับน้ำปีนี้เยอะมาก น้ำแรงนะครับดู นี่ครับ วิถีนักรบครับ วิถีชาวประมง ปล่อยน้ำแบบนี้ท่วมครับท้ายเขื่อนท่วมแน่ๆ ประชาชนที่สัญจรไปมาข้ามเขื่อนครับก็แวะ แวะมาดู ดูน้ำดูสถานการณ์น้ำครับ เยอะเลยนะครับ
อยู่ห้องดำเลยมาวัดวัดตะปู กูล่องตามน้ำกันมาเลยเนี่ย ไปกูไรหมูหรอก ลองแต่ทุ่มเลยมาร้านลั่นไปสองแล้ว ว่าเงี้ยมาห้องดำเนี่ย
นี่นะครับแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำท่วมแล้วนะครับ บางที่เริ่มเข้าบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ อืดเข้าบ้านหมดแล้วครับ เริ่มท่วมแล้ว ไหลแรงมาก นี่ครับเดี๋ยวเราถ่ายชมให้ดูอีก
อันนี้เป็นนาที่ เขาหว่านข้าวใหม่นะครับ บางล็อกก็ข้าวเล็กบางล็อกก็สองเดือนข้าวจะเกี่ยว บางล็อกก็ตีดินไว้ยังไม่ได้หว่านนะครับ นี่ครับ น้ำมันขังแอ่งแล้วนะครับ ขังกลายเป็นแอ่งกระทะไปแล้วครับ เพราะว่าน้ำ จะระบายออกตรงคลองไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำในคลองมันสูง ไหลเข้า ทั่วพื้นที่เลยครับเขตอำเภอสัพยานะครับ ทุ่งนาอำเภอสัพยาครับเนี่ย อันนี้ ชาวนานะครับ พยายามจะสูบน้ำนะครับ ช่วยข้าว แต่คิดดูครับ น้ำทั้งทุ่งนะครับ เป็นพันๆไร่ ต้องจำใจทิ้งครับ แบบนี้ก็เหมือนกับ ซ้ำชาวนานะครับ ข้าวก็ราคาไม่ดี ต้นทุน การเพาะปลูก ก็สูง บางทีบางทีผมก็เกิดคำถามนะครับ คนไทยเนี่ย กินข้าว วันละสามมื้อสี่มื้อ กินข้าวกันทุกคน แต่ทำไม ราคาข้าวมันถึงได้ถูก ปุ๋ยยานี่แพงมาก ปุ๋ยลูกหนึ่งนี่ก็แปดร้อยเก้าร้อย แต่ข้าว ราคาเกวียนละหกพันกว่าบาท แล้วมาเจอแบบนี้เข้าไปอีก ทุนก็จม น่าสงสารชาวนานะครับ แบบนี้ ใครไม่เป็นชาวนาไม่เข้าใจแล้วครับ เนี่ยดูสิครับ ข้าวกำลังออกรวงเลยครับ น้ำท่วมข้ามถนนเลย แล้วเนี่ยครับ นี่ครับ จะไปกันยังไงวัดไหววิทย์ไม่ได้แล้วครับ เสียให้เสีย ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Champ Channel วิชาหากินด้วยนะครับ